ต้นต่อมาครับ แดงดอกซ้อนนะ ใบก็คล้ายๆกับแดงอุดมทรัพย์นะครับ จะเรียกว่าเป็นแดงอุดมทรัพย์ดอกซ้อน ก็น่าจะเรียกได้ เพราะว่ากรวยดอกก็เป็นสีเหลือง ด้านในสีเหลืองเหมือนกันนะครับ หาสินค้าก่อนนะ แปดหนึ่งแปดสามห้า นะครับ ตัดแตกสามกิ่ง ต้นนี้เลี้ยงไปเลี้ยงไปพุ่มใหญ่ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอพอร่วงเนี่ย พอดอกร่วงปุ๊บมันจะแตกสองกิ่งขึ้นมา แต่ถ้าหากว่า ผู้ซื้อลูกค้าซื้อไปอยากให้กิ่งกระชับตัดนี่เลยครับ ตัดขวามือนี่ ข้างหน้านี่ แล้วก็ด้านนี้ พอตัดหนึ่งจะแตกเป็นสองกิ่งใช่ไหม พอแตกมาสองกิ่งแล้วก็ตัดอีก ก็เป็นสี่กิ่ง สี่กิ่ง สี่กิ่ง แล้วฝั่งบนนี้ก็สี่กิ่ง ก็จะทำให้พุ่มแน่นขึ้นนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงไม้แบบแต่งไปเรื่อย เลี้ยงไปเรื่อย แต่งไปเรื่อย ก็จะสวยเองนะครับ ต้นนี้สามกิ่งครับ แดงอุดมทรัพย์ดอกซ้อน กระถางแปดนิ้ว ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ